เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานให้ได้ติดตามกันทางช่อง เจ็ด เอช ดี สำหรับส้มโอชมพูนุชพึ่งผลล่าสุดขอวันที่ สิบแปด กันยายนเธอได้ออกมาโพสต์ภาพอวดบ้านหลังใหม่ของตัวเองที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรง หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเป็นอย่างมาก สำหรับส้มโอเป็นนักแสดงและนางงามหญิงชาวไทยสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ชนะการประกวดมิสแกรนด์พังงา สองพันสิบเก้า และได้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า คว้ารองอันดับ สี่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า ในปีนี้เธออายุเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานให้ได้ติดตามกันทางช่อง เจ็ด เอช ดี สำหรับส้มโอชมพูนุชพึ่งผลล่าสุดขอวันที่ สิบแปด กันยายน เธอได้ออกมาโพสต์ภาพอวดบ้านหลังใหม่ของตัวเองที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรง หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเป็นอย่างมาก สำหรับส้มโอเป็นนักแสดงและนางงามหญิงชาวไทยสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ชนะการประกวดมิสแกรนด์พังงา สองพันสิบเก้า และได้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า คว้ารองอันดับ สี่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า ในปีนี้เธออายุเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้น